สวัสดีครับพี่น้องนะครับเมื่อนี้ช่างอูนะครับนายฮ้อยร้อยล้านนะครับอยู่ที่สระบุรีนะครับเขามาเยี่ยมชมนะครับควายงามฟาร์มพระพุทธฉายนะครับผมเมื่อนี้อยู่กับสุดหล่อนะครับ เทพพิทักษ์นะครับผม ลูกไส้ของเบิ่มพันล้านนะครับผม เมื่อนี้ก็จะมา แจ้งข่าวนะครับประชาสัมพันธ์งานประกวดควายงามนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับผม ก็จะมีจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับผม งานอุทัยธานีนะครับงานนี้ ชิงถ้วยพระราชทานนะครับผมซึ่งรายละเอียดในการจัดการประกวดนะครับ มีขึ้นสองวันนะครับมีจัดขึ้นสองวันนะครับวันที่ยี่สิบหกนะครับ จะเป็น ประกวด กระบือลุ่มน้ำสะแกกังนะครับผมกระบือลุ่มน้ำสะแกกังก็คือ สำหรับ กระบือหรือว่าเกษตรกรที่เลี้ยงอยู่ในจังหวัดอุทัยนะครับอันนี้ก็คือ เปิดโอกาสให้คนภายในพื้นที่นะครับคนเกษตรกรในจังหวัดนะครับที่เลี้ยงควายนะครับเอาควายออกมาประกวดกันมาโชว์กันนะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับก็จะเป็นการ ประกวดควายงามทั่วไปนะครับก็คือควายงามจาก ทั่วประเทศเลยนะครับทุกจังหวัด สามารถนำควายไปประกวดได้นะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้นะครับผม ซึ่งการประกวดนะครับ สนามนี้ก็ถือว่าเป็นสนามใหญ่นะครับชิงถ้วยพระราชทานด้วยนะครับผม มีหลายรุ่นเลยนะครับผม การจัดงานนะครับการจัดงาน ตัวนี้จัดขึ้นที่ หน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีนะครับผม เทศกาลควายไทยอุทัยธานีครั้งที่สิบนะครับ งานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งของ จังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งจัดขึ้นทุกปีนะครับเป็นครั้งที่สิบแล้วนะครับผม ผู้ใดมีควายงามนะครับที่อยากเอาไปโชว์กันเอาไปประกวดนะครับ ไปให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับผมเจอกันที่งานนะครับสองวันนะครับ วันที่ยี่สิบหกนะครับมีนาคมนะครับแล้วก็ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับผม ให้ไปชมกันเยอะๆนะครับผมถือว่าควายปีนี้ควายงามหลายนะครับพี่น้อง เริ่มสนใจนะครับพัฒนา ควายงามขึ้นมาหลายฟาร์มหลายคอกนะครับถือว่าเป็นการได้เอาควายไปโชว์กันนะครับพี่น้อง มิตรภาพควายงามนะครับไป เบิ่งพัฒนาการของควายแต่ละฟาร์มกันนะครับเชิญชวนนะครับสำหรับผู้ที่มีควายงามนะครับเอาไปโชว์กัน สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เลี้ยงนะครับไปชมนะครับชมพัฒนาการควายงามของแต่ละฟาร์มกันนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือ เจ้าเทพนะครับ เทพพิทักษ์นะครับผม เทพพิทักษ์อายุเท่าไหร่ก็อาจ ฮะ สี่ปีครึ่งนะครับนี่คือลูกชายของแม่เมย์นะครับ กับ เบิ้มพันล้านนะครับผมเป็นน้องชายแท้ๆของเทพมงคลนะครับของ เซียนบินบลบือนะครับผม นี่คือ ข่าวสารที่จะมาประชาสัมพันธ์ในมือนี้นะครับแล้วก็พามาชมควายงามของแม่จุกน้ำนะครับผมเจ้าเทพพิทักษ์นะครับผม